เอาแล้วนะครับ ขอสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกหนักครับ ประมาณเที่ยงคืนไปถึงตี 3นะครับ3 ชั่วโมง ได้ แล้วก็ วันก่อนหน้านี้ก็ตกลงมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทำให้ภารกิจของเราได้ยุติลงนะครับ เพราะว่าวิ่งดินไม่ได้ น่าจะจอดอีกหลายวันนะครับ ก็เลยแล้วงานมันก็เหลือไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ กลับถิ่นฐานกับเสี่ยปาล์ม2 คันนะครับ ก็เหลือแต่คันเหลือง คันเหลืองเพราะว่าที่นั่นเป็นบ้านของแกนะฮะ บ้านเมียแกนะครับ โอ้รถคอกสวยๆนะฮะ ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึง อำเภอพุทธไทยสงฆ์แล้วครับ มุ่งหน้าที่จะเข้า อำเภอสตึก และก็อำเภอชุมพลนะครับ เสี่ยปาล์มก็จะเข้าอำเภอสตึก ส่วนผมก็จะเข้าอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ก็จะไปแยกกันอยู่ตรงแยกข้างหน้านี้นะครับ อีกประมาณ 2-3 กิโลก็จะถึงแยกข้างหน้านะครับ เป็นแยก บ้านจาน อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ ผมก็จะไปเลี้ยวตรงแยกนี้เลยครับ ผมจะตรงไปส่วนเสี่ยปาล์มก็ จะออกขวาไปนะครับ วิ่งเส้นบุรีรัมย์คูเมือง แถวบ้าน โทรมาถามทางบ้านบอกว่าฝนไม่ตกนะครับ แต่อยู่ที่นู่นนะตกอย่างแรงนะครับเมื่อคืน ให้ฟังท่อละลั่นนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงเดินทางนะครับ เมื่อกี้จะว่าจะกะว่าจะเข้าเซเว่น ซื้อเครื่องดื่มนิดหน่อย พนักงานร้านเซเว่นบอกว่า เรียนลูกค้ากรุณาใส่แมสด้วยนะคะ อ้าวชิบหายแล้วผมลืมแมสนะครับ ลืมแมส ก็เลยไม่ได้เข้าไปซื้อของก็เลยออกมา โอ้ ครับก็มาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ก่อนดีกว่านะ ส่วน เราจะไปต่อที่ไหนก็ คอยติดตามกันนะครับคลิปหน้านะครับ ก็จะ ถ้ามีงานก็จะออกล่า คู่กับเสี่ยปานอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่มีงานเราก็จอดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ งานก็ไม่ค่อยจะเยอะ ถ้าจะมีก็มีอยู่ตั้งไกลนะครับมันไม่คุ้มเราไป มาจากนู่นก็น่าจะได้อยู่คันละเกือบ100ครับ ที่ไปวิ่งกันอยู่ที่บ้านหนองปรือนะครับ นี่แหละเสี่ยปาล์มก็จะออกสายผมโอ้ยจะทันไหม ทัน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  ไอสัตว์ไอสัตว์ชิบหายแล้วกู ไม่ทันนะครับ นี่ นู่นแหละเสี่ยปาล์มก็ไปนู่นแล้ว นี่ครับ จุดนัดพบกันวันที่ไปเราก็มานัดเจอกันอยู่ตรงปั๊มนู่นนะครับ ปั๊มน้ำมันตัวนู้นมันจะเป็นปั๊มปตท.นะครับ ส่วนนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ อำเภอพุทธไธสงนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่โซนนี้ อำเภอพุทธไธสงส่วนเสี่ยปาล์มก็อยู่โซนแคนดงนะครับ นี่นะครับเป็นแยก ตรงไป แล้วไปเจออีกไฟแดงหนึ่งเลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งตรงอย่างเดียวเลยครับ อันนี้เป็นแยกบ้านจานในละป้าย ก็วันนี้วิ่งสะดวกนะครับ ไม่มี ญาติพี่น้องดักรอ เราก็จะวิ่งสะดวกสบายกันหน่อย วิ่งรีบมา ออกจากนู่นมาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงกว่าๆนี่แหละ อันนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วเริ่มมี รถเปิดไฟกันแล้ว ครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ตามกันต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับพอดีไฟเขียวเลยไว้เจอกันใหม่นะครับ